แปรงขัดพื้นนะครับ ด้านแปรงนะครับเป็นทองเหลืองนะครับ ใช้ขัดพื้นได้ดีมากนะครับ ส่วนด้ามจับนะครับก็ยาวนะครับ จับถนัดมือใช้สำหรับขัดพื้นต่างๆครับ พื้นแข็ง ตรงด้ามจับนะครับเป็นพลาสติกนะครับ แข็งแรงทนทานครับ ส่วนราคานะครับก็อยู่ที่ประมาณ 100 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาลองขัดพื้นกันเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองใช้เป็นน้ำยาล้างจานนะครับ ใส่ไว้บนพื้นแบบนี้แล้วก็ใช้แปรงขัดของเรานะครับ ขัดไปแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับก็จะทำให้เราสามารถขัดพื้นได้อย่างง่ายดายนะครับ ใครมีพื้นเป็นห้องน้ำพื้นบ้านหรือพื้นปูนซีเมนต์ก็สามารถใช้แปรงตัวนี้ขัดได้เลยนะครับ สามารถขัดทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายแบบนี้เลยครับครับ ก็สามารถขัดได้ง่ายแบบนี้นะครับ ช่วยให้เราไม่ต้องก้มลงไปขัดนะครับ ใช้ไม้แปรงขัดได้ครับ จะขัดผนังก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ นี่ครับก็จะเป็นการ ใช้แปรงขัดผนังแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดน้ำกันเลยนะครับ ว่าพื้นสะอาดหรือไม่นะครับ นี่ครับหลังจากที่ขัดไปแล้วพื้นก็สะอาดขึ้นมาทันทีเลยครับ ครับใครสนใจแปรงขัดพื้นนะครับ แปรง ขัดพื้นแปรงทองเหลืองแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ หรือกดเข้ามาในตะกร้าได้เลยนะครับ ราคา 100 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ